มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ให้เราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
กิจกรรม ตัวทำละลาย จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้เด็กมีทักษะในการสังเกต เพื่อให้เด็กรู้ว่าน้ำคือตัวทำละลาย เด็กสามารถปฏิบัติการทดลองเพื่อพิสูจน์สมมุติฐานที่ตั้งไว้ได้ เด็กสามารถบันทึกผลการทดลองและนำเสนอผลการทดลองได้ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับน้ำตาลนะ ไหนเด็กๆลองบอกครูเมย์หน่อยสิคะ เกิดอะไรขึ้นกับร่มของพี่มังกร เด็กๆลองบอกครูเมย์หน่อยสิคะ เอ๊ะ ทำไมสีหายไปหมดเลยนะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกับครูเมย์นะคะ วันนี้ครูเมย์มีกิจกรรมสนุกๆ มาร่วมทดลองกับเด็กๆด้วยค่ะ กิจกรรมมีชื่อว่า
ตัวทำละลาย
เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในการทดลองกันเลยนะคะ
ช้อน เกลือ ปากกาเมจิก แก้ว ทราย และน้ำค่ะ
เมื่อเด็กๆเตรียมอุปกรณ์การทดลองครบแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกให้นำแก้ว2ใบนะคะ มาเทน้ำในปริมาณที่เท่ากันประมาณครึ่งแก้ว จากนั้นใช้ปากกาเมจิกที่ครูเมย์ให้ไปนะคะ เขียนปริมาณน้ำที่เด็กๆได้เทเอาไว้ จากนั้นลองตักทรายและเกลือลงไปในแก้วแต่ละใบโดยใช้ปริมาณที่เท่ากัน ถ้าเด็กๆตักเกลือ1ช้อน ใส่ลงไปในแก้ว เด็กๆก็จะต้องตักทราย1ช้อนใส่ลงไปในแก้วเช่นกันค่ะ
เด็กๆลองสังเกตสีของน้ำดูสิคะว่าเป็นอย่างไร
ต่อไปเด็กๆลองตักเกลือเพิ่มไปอีก1ช้อนค่ะ และลองตักทรายเพิ่มไปอีก1ช้อนเช่นกันค่ะ
เด็กๆลองสังเกตปริมาณน้ำดูดีๆสิคะ เกิดอะไรขึ้นนะ ก็เพราะว่าตามธรรมชาติแล้วทรายจะไม่ละลายน้ำ แต่จะทำให้ระดับน้ำในแก้วสูงขึ้น โดยทรายจะแทรกเข้าไปแทนที่น้ำและดันน้ำให้สูงขึ้น เกลือละลายได้อย่างรวดเร็วในน้ำอุ่น เมื่อเกลือละลายในน้ำจนหมด ระดับน้ำก็ไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อใส่เกลือเพิ่มจนไม่สามารถละลายได้อีก เพราะน้ำอิ่มตัว ระดับน้ำจึงสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ภาระงาน เด็กๆอัดคลิปทดลองในวันนี้ แล้วบันทึกผลการทดลอง ส่งมาที่ไลน์ห้องเรียนครูเมย์นะคะ และนี่คือแบบบันทึกผลการทดลองนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ